สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนติด คอม้าเข้ากับโฟมนะคะ แบบนี้นะคะ ก็พอเราเย็บคอม้าได้ที่มีลักษณะยาวๆแล้ว แล้ว เราก็จะมาวัดกับโฟมแบบนี้นะคะ โฟมแบบนี้ อันนี้ก็จะแปะด้วยแบบผ้าโพลีออยล์ แล้วก็ <coughs> ถ้าได้เราได้คอม้าแบบยาวๆนี้ แล้วก็เอามากะเอา จะบอก จะบอก ก็ไม่ได้นะคะว่า เออ คือเราใช้แบบ โฟมขนาดนี้ขนาดนี้เราต้องยาวเท่าไหร่ เราต้องเอามาลองวัด ดูเรื่อยๆนะคะ เราต้องเอามาวัดดูเรื่อยๆนะคะ เราจะมาสอนทำผ้าลายตองนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนาะ อ่ะ อันนี้เราเอามาทาบก่อน เราลองมาดูตรงนี้ ดูให้ ขอบตรงนี้นะคะ ชิดกับขอบโฟมนะคะ ลองทาบดูก่อนว่าได้ไหม เดี๋ยวใส่เพิ่มอีกสักอันหนึ่ง ถ้าไม่ได้เราก็ใส่เพิ่ม ถ้า ถ้าพอดีแล้วเราก็ หรือมันเกินก็แกะออกนะคะ คอม้าที่เราสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นั้นนะคะ ก็คือเราไม่ต้องใช้แบบ ไม่ต้องใช้เชือกใช้อะไรเลยนะคะ อ่ะ เราจะมาตัดตรงนี้ออกก่อน ที่เราใช้ อันนี้กระทงของเรานะคะ กระทงของเราก็ เย็บเส้นผ่าศูนย์กลางก็ ประมาณ เก้า ประมาณเก้านะคะ ขอบในก็จะประมาณ แปดนิ้ว ก็เราจะมาวัด เอา เอาคอม้าที่เราเย็บนะคะ เอามาวัดก่อน พอได้แล้วเราก็ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะใช้แม็กเย็บไว้ อ่ะ ทีเนี้ย อ่ะ พอเราเอามาเข้าแบบนี้แล้วนะคะ อ่า เราจะให้ตรงส่วนตรงนี้ ขอบตรงนี้เขานะคะ พอดีกับ ขอบโฟม ขอบตรงนี้นะคะ ทีนี้เราจะมายึดเขาด้วย อ่า ปืนกาวนะคะ กาวปืนกาวนะคะ <coughs> พยายาม พยายามอย่าให้แบบ ตัวกาวไปเลอะตรงนี้นะคะ ระวังนิดนึง แล้วค่อยๆติดไปทีละหน่อยค่ะ แล้วก็เปิดเขาขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ เอากาว ยิงเข้าไปตรงขอบใน ทำไปทีละหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็กดไว้ กดไว้สักประมาณ รู้สึกว่าเขาอุ่นๆแล้ว นี่เห็นไหมคะ ขอบตรงนี้เขาจะ ขอบตรงนี้เขาจะพอดีกับนี่เลย อ่ะ ทีเนี้ย ก็จะมาต่อนะคะ จะมากดเขาไว้ สักพักหนึ่งอะค่ะ ให้เขารู้สึกว่าเย็นๆก่อน ค่ะพอกดได้สักพักนะคะ เขาก็จะเริ่มติด เขาก็จะติดแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ คอม้าติดกับ โฟมนะคะ แล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนการพับกลีบแล้วก็ติดกลีบนะคะ แล้วยังไงมาติดตามชมกันนะคะ ถ้าสนใจอุปกรณ์ก็ เดี๋ยว แปะ ลิงก์ไว้ให้นะคะ เราลองไปฝึกฝึกกันดูนะคะ ยังไงขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ